ถ่ายยังไปมามาแล้ว
ถ่ายแล้วไปเลย
ไปลานมาหาป้าแล้ว
โอ้ หนูได้เยอะอ่ะ
อาราไปหาป๊าป๊าเร็ว
เฮ้ยจะลุก
อาราไปหาป๊าป๊าเร็ว
ลานมาแล้วจับมือป้าแล้ว
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวป่ะพาจับมือแม่พาเร็ว อืม
โอ้ใจเย็นๆหน่อย
หนูเอาสองอันเลยนะเพราะว่ามันแย่งกัน
อ่ะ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  ป๊าป๊าช่วยหน่อยอารันให้เลยลูก
ลานมา มาป๊าป๊าป๊าอุ้มป๊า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 อุ้มป๊าอุ้มป๊าอุ้ม
น้ำลายเพื่อนน้ำลายมันไม่
เดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวล้างมืออย่าล้างมือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างมือ
ป้าเมื่อกี้มัน
เก่ง
เมื่อกี้
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก่อน
มันมีช้าง
มา ตัวอื่นมั้งอุ้ยตัวน้อย
อารันไป
อุ้ยอุ้ยใจเย็นๆนะ
จับมือมา เมิร์นเมิร์นเอาออกมาเอาออกมา
มันแย่งหมดแล้วป้ามา
เดี๋ยวก่อนนะ
ป๊าป๊า
เอาลัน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 มาหาป๋ามาป๋าอุ้มป๋าอุ้ม
ป๊าป๊าให้ตัวเล็ก
ป๋าป๋าอุ้มมาอยู่กับป๋าอยู่กับป๋า
เฮ้ย
มามามาไปไปดูกันไปดูกัน
ป๊าป๊าเข้าไปใกล้นะ
ถือไหมถือไหม อุ้ยลูกช้าง
วิวิ วิวิ วิวิเอาวิ
ให้ลูกก่อน
โอ๊ย
มือ เอาละแล้วก็มาดิ
เอาวางไว้ไกลๆหน่อยก็ได้ลูก
ใจแป๊บนึง
หนูวางไว้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันจะกิน
เออเนี่ย
โอ้ยตกใจ
ไหนขอให้หน่อย
ไปให้บ้างดิแตงลองยื่นให้ตัวนี้
ตัวเล็กก็พอ
ตัวตัวตัวเล็กแตงให้ให้ได้ดิตัวเล็กอยากกินนั่นแหละ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเบอร์นี้ให้เดี๋ยวเบอร์นี้ให้ไปเอาไปตัวเล็ก เร็วๆเข้ามา
ให้ตัวนี้หน่อย
ตรงตรงตรงนู้นเลยกับตัวเล็ก
เก่งมา ก
มาป้ามากับป้ามาจับมือป้ามา
จะไปกับป๊าเหรอตัวใหญ่เลยนะ
จริงเหรอ
น่าจะให้ตัวเล็กนู้นนู้นป๊าป๊าไม่ให้ตัวเล็ก ไป พอก่อนนะ แบ่งมั่งไปเร็ว
แม่หนูไม่เอาอันเหี่ยวหนูไม่เอาอันเหี่ยว
จับมือป้าจับมือป้า
เฮ้ยรถมา
ให้ตัวเล็กก็จิ๋วดู เอามันแบบนี้
โอ้ย พี่ชีให้ดิ เฮ้ย
ก็กินมันเป่าลมอ่ะแม่
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกอะ
มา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 เร็วไปหยิบเร็ว
ให้น้องอันหนึ่ง
ให้อะไรนะอันหนึ่ง
เอาละเอาไป
อะไรนะ
นี่นี่นี่ หมดแล้ว
นี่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 มาป้ามาป้ามาป้าป้า ป้าอุ้มเร็วมามา
ไม่เอาไม่เอา
นี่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 ตัวตัวตัวน้อยตัวน้อย
ให้หน่อยได้ให้หน่อยเร็ว ลานมาให้เร็วไม่เป็นไร ลานมาเร็ว
มาป้าอุ้มป้าอุ้มป้าอุ้ม อ่ายื่นมือนะ
แม่หมดแล้วอ่ะเอาอีกได้ไหม
นี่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  เอ๊ะ หมดแล้วค่ะ
เอา